ขอเชิญทุกท่านมาสวดมนต์ปีใหม่ด้วยกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลีติรัชตะสุวนังสัมมาอะระหังเอหิ อุอากาสะสัสสีจะปันมะพะนะนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ เทสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง เสวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูรโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง เสวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาติโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวาลังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฏฐามิธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ สาธุ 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 อนุโมทามิ มาร่วมบุญอนุโมทนาบุญปีใหม่ด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนนั้นจงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มีแต่สิ่งดีๆ พบแต่สิ่งดีๆ ทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิด ปรารถนาสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ดีๆด้วยเถิด สวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ Happy New Year Bonne année บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ Happy New Year Happy New Year Happy New Year.